จากนั้นประชาชนจะได้ตรวจสอบด้วยว่า โครงการงบประมาณต่างๆที่ทำเนี่ย มันเหมาะนะและที่สำคัญมันเกิดประโยชน์กับคนส่วนรวมคนทั้งจังหวัดไม่ได้เกิดประโยชน์กับใครคนใดคนหนึ่งหรือเป็นงบประมาณที่จะส่อให้เกิดหรือเกิดช่องว่างให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญ
เนื่องจากว่าอย่างนี้นะครับมันเป็นเวทีดีเบตนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีการพูดบางเรื่องที่ เปรียบเสมือนพาดพิงว่าเรื่องความโปร่งใสนะครับอบจ.ยุคก่อน12 ปีไม่มีความโปร่งใสเลยเหรอทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องความโปร่งใสปีนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ท่านวิเชียรขาวขำเนี่ย เป็นนายกอบจ.มา12 ปีนะครับไม่มีแม้คดีเดียวที่โดนปปช.ชี้มูล ไม่มีแม้แต่เรื่องเดียวที่โดนสตง.สั่งสอบนะครับนี่คือเรื่องคือถ้าไม่พูดถึงมันจะกลายเป็นว่า สิ่งที่ท่านพูดเนี่ยเสมือนว่า อบจ.ในยุคที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีความโปร่งใสนะครับผมขอชี้แจงแทนท่านนิดหนึ่งเพราะท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
พี่น้องครับ อุปกรณ์เครื่องจักรและคนของอบจ.ณ ปัจจุบันของอุดรมีความพร้อมอย่างยิ่ง ขาดก็แค่ยางมะตอย ซึ่งถ้าเกิดเราสร้างยางมะตอยขึ้นมาเตาหลอมเตาเผายางมะตอยขึ้นมาเนี่ยเป็นของตัวเองซะเดี๋ยวนี้มันสามารถโยกย้ายพื้นที่ได้ด้วยนี่ เอาไปทำให้เป็นถนน จะ4 ปี 3 ปีเอาให้ได้
ไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อไหนหมายเลขใดพ่อแม่พี่น้องอิสระหรือว่า
นี่เป็นการดีเบตนะครับเป็นบางช่วงบางตอนบนเวทีแสดงวิสัยทัศน์และนโยบาย
ประชาชนชาวแรกนะคะท่านคณิสรภูริรังผู้สมัครหมายเลข 1นะคะ
ที่ศูนย์ข่าวภาคอีสานไทย PBS จัดขึ้นเมื่อวานนี้ครับมีผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานีทั้ง3คนนะครับเข้าร่วมการดีเบต
เส้นละ 500,000 500,000 500,000
ท่ามกลางผู้สนับสนุนเป็นจำนวนมากครับ
ก็เหมือนกับที่อาจารย์ท่านพูด
เวทีนี้ผู้สมัครนายกอบจ.
ภาคประชาชนเนี่ย
พรรคเพื่อไทยและผู้สมัครนายกอบจ.จากพรรคประชาชนเนี่ย
เปิดเผยผ่านทางไหนครับ ผ่านออนไลน์ผ่าน
มีการตอบโต้กันอย่างดุเดือดครับในช่วงที่อีกฝ่ายกำลังแสดงวิสัยทัศน์หลังมีการพาดพิงในหลายประเด็นนะครับ
เหลืออีก1 นาที
นี่คือการมีส่วนร่วมในการกำหนดงบประมาณ
โดยเฉพาะการกล่าวหาเรื่องการทุจริต
ต่อมาครับ
บางช่วงเนี่ยยังมีการท้าทาย
ส่งเสริมนะครับแม้แต่โรงพยาบาล
ให้ผู้สนับสนุนผู้สมัครนายกอบจ.เนี่ย
นะครับยังต้องส่งตัวแทนมาเป็นประชาคมอยู่ในนี้
ขึ้นมาร่วมดีเบตบนเวทีด้วยจนกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียครับ
ให้ประชาชนทั้งจังหวัดอุดรธานีได้ใช้น้ำสะอาดนะครับได้ใช้น้ำที่ดีมีคุณภาพนะครับผมจะชื่นชมนะครับ มานั่งนี่สิครับมานั่งนี่มานั่งนี่อยากดีเบตมานั่งนี่ครับมานี่ครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวรออีก1นาทีนะคะค่ะค่ะ
เชิญ
ผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานีมี 3 คนค่ะ หมายเลข1คือนายคณิสรขุริรังจากพรรคประชาชน คนนี้เปิดตัวมาตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมา หมายเลข2ก็คือนายสราวุธเพชรพนมพรจากพรรคเพื่อไทย คนนี้เป็นอดีตสสอุดรธานี 4 สมัย และหมายเลข3คือนายดนุชตันเทิดทิพย์คนนี้เป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาในรัฐบาลชุดที่แล้วค่ะ สนามนี้ถูกมองว่าเป็นการเลือกตั้งที่ดุเดือด เพราะว่าเมื่อปี 2566 การเลือกตั้งสสพรรคเพื่อไทยเสียเก้าอี้สสเขต1ให้กับพรรคก้าวไกลก็ถูกประเมินว่าจริงๆอุดรธานีเนี่ยถูกประเมินว่าเป็นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยนอกจากนี้สมาชิกของพรรคก้าวไกลก็ยังได้เก้าอี้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าสอบจ.ถึง10เขตจากทั้งหมด42เขตค่ะโดยเฉพาะในโซนอำเภอบ้านดุงและอำเภอสร้างคอมส่วนคณะก้าวหน้าก็สามารถชนะการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและนายกอบต.รวม8แห่งด้วยค่ะ
นักวิชาการมองว่าปัจจัยข้างต้นครับอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นายทักษิณชินวัตรผู้ช่วยหาเสียงผู้สมัครนายกอบจ.จากพรรคเพื่อไทยเตรียมเปิดเวทีปราศัยใหญ่ในอำเภอบ้านดุงครับเพื่อเรียกคะแนนความนิยมจากคนเสื้อแดงส่วนในเขตอำเภอเมืองอุดรธานีคาดว่าคะแนนเสียงจะเทให้กับผู้สมัครนายกอบจ.จากพรรคประชาชนนะครับ ขณะที่พรรคประชาชนครับแกนนำพรรคประชาชนและกลุ่มผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยเตรียมลงพื้นที่ในช่วงวันที่ 15-17 พฤศจิกายนนี้นะครับนำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลและนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนครับจะขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ในเขตอำเภอบ้านดุงแล้วก็ปราศัยที่ทุ่งศรีเมืองเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีวิเคราะห์นะครับว่าพรรคเพื่อไทยมีแต้มต่อครับเพราะมีฐานเสียงจากคนเสื้อแดงที่ยึดโยงกับนายทักษิณแต่อาจจะไม่ได้ชนะขาดหรือว่านอนมาแบบในอดีตครับส่วนพรรคประชาชนถ้าสามารถเอาชนะการเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรได้ก็คาดว่าทิศทางการเมืองจังหวัดอุดรธานีจะเปลี่ยนไปครับ
สีส้มเนี่ยโผล่ขึ้นมาในเขตหนึ่งซึ่งตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ เห็นปรากฏการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่พอมองในภาพรวมทั้งหมดของจังหวัดนะครับ อาจารย์คิดว่าก็ยังคงเป็น ทางทีมสีแดงอยู่นะครับรวมไปถึงแม้จะมี ของ อะไรไทยสร้างไทยใช่ไหมฮะของคุณหญิงนะครับที่โผล่มา2เขตนะครับก็ยังคงมีกลิ่นอายของความเป็นสีแดงอยู่ เพราะฉะนั้นโดยเนื้อความแล้วเนี่ยนะฮะก็ คิดว่าคง ต้องสู้กันพอสมควรต้องรอดูนะต้องรอดูก็เป็นมวยถูกคู่
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับยืนยันว่าการลงพื้นที่ของนายทักษิณในฐานะผู้ช่วยหาเสียงทำได้ครับแม้จะเคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะครับซึ่งการช่วยนายสราวุธหาเสียงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ขณะที่ร้อยตรีรักชัยเลิศสุบินปลัดจังหวัดอุดรธานีครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับพบเพียงการทำลายป้ายหาเสียงแต่ผู้สมัครนายกอบจ.ยังไม่ได้ร้องเรียนกับกกต.ครับ